สวัสดีค่ะพบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะปิ่นอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่คาวากุจิโกะนะคะคนญี่ปุ่นนะคะส่วนมากเขาจะใช้จักรยานนะคะ เป็นพาหนะในการขับขี่ใช่ไหมคะและจักรยานที่เขาใช้นะคะ ก็คือเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ ที่มีดีไซน์สุดมินิมอลนะคะ คือเป็นดีไซน์ที่ปิ่นอยากได้มากๆมาตั้งนานแล้วแต่ที่ไทยอ่ะคือไม่มีขายเลยทุกคน แต่วันนี้นะคะปิ่นก็จะมานำเสนอจักรยานนะคะ ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ที่เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ที่ไทยแล้วก็ขับได้ที่ไทยด้วยนะคะ และเจ้าตัวจักรยานนะคะ ที่ปิ่นจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ DYU C6 Pro นะคะ จักรยานไฟฟ้าสุดมินิมอลนะคะ ที่มีฟังก์ชันครบนะคะ วัสดุแข็งแรงและค่ะแบตนะคะ ใช้งานได้แบบจุกๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัว DYU C6 Pro กันก่อนเลยนะคะ โทนสีที่ใช้นะคะ ก็มักจะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวเบาะนะคะ มือจับนะคะ ตัวตะกร้าที่เป็นสีน้ำตาลทำให้ดูคล้ายกับจักรยานสไตล์คลาสสิกนะคะ ผสมกับเทคโนโลยีไฟฟ้าสมัยใหม่ได้อย่างกลมกลืนนะคะ ดูไม่เทอะทะนะคะ เรียบแต่มีระดับนะคะ ดูแพงมินิมอลในตัวเดียวกันนะคะ เป็นสไตล์ที่เหมาะสำหรับการขี่ออกกำลังกายหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังดีไซน์ตัวมือจับ grip hand นะคะ ออกมาให้เหมาะสำหรับการใช้งานเข้ากับมือเรานะคะ แล้วก็มี detail หนังถักนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความแพงให้กับตัวจักรยานด้วยนะคะ มีระบบเกียร์ Shimano นะคะ 7 สปีดปรับเปลี่ยนได้ถึง 7 ระดับนะคะ เพื่อช่วยในการปรับแรงในเส้นทางต่างๆนะคะ ปรับใช้งานได้ง่ายนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ อันนี้คือใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากๆ ความเร็วนะคะ ก็ตรงใจทุกจังหวะแน่นอนค่ะ และหน้าจอ LCD อัจฉริยะนะคะ แสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์นะคะ ระดับแบตเตอรี่นะคะ ความเร็ว การมองเห็นนะคะ ชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวเบรกบ้างนะคะ เขาจะใช้เบรกเป็นแบบดิสเบรกนะคะ ล้อด้านหน้าแล้วก็ล้อด้านหลังนะคะทำให้ตอบสนองต่อการเบรกของผู้ใช้งานได้อย่างทันทีนะคะ จะสถานการณ์ไหนนะคะ ก็สามารถเบรกได้อย่างปลอดภัยค่ะ ตัวจักรยานนะคะ ก็มีการเก็บ detail ความเรียบหรูนะคะ โดยที่ครอบโซ่นะคะทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สบายตาสุดๆค่ะ เขาก็จะมีตะกร้านะคะ ที่มี detail คล้ายกับตะกร้าสานนะคะ ไว้ให้เราใส่ของที่ด้านหน้าด้วยนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับระบบไฟนะคะ ไฟหน้าที่ส่องสว่างนะคะ สามารถเปิดปิดนะคะ ได้ผ่านสวิตช์นะคะ ช่วยให้เราปลอดภัยนะคะ เมื่อเวลาที่เราขับขี่ช่วงเวลากลางคืนค่ะ และตัวโช้คคู่หน้าของเขานะคะ ก็จะช่วยซับแรงกระแทกจากถนนนะคะขับนุ่มสบาย รองรับการขับขี่ทุกสภาพนะคะ ในถนนที่ขรุขระก็สามารถช่วยให้เราปั่นจักรยานได้อย่างสนุกสนานและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวจักรยานของเขานะคะ ก็ดีไซน์ออกมานะคะ เพื่อผู้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขานะคะ ช่วยให้เรานะคะ สามารถที่จะขึ้นลงได้สะดวกมากๆนะคะ ช่วงกลางของเขาก็จะเว้าโค้งนะคะ ใส่ใจผู้ใช้งานสุดๆนะคะ มาถึงตัวเบาะนั่งของเขานะคะ ก็จะมีความกว้างนะคะ ไม่นุ่มไม่แข็งจนเกินไปนะคะ รองรับการนั่งได้ดีนะคะ ที่ด้านล่างของเขาก็จะมีตัวสปริงนะคะ ที่ช่วยซับการกระแทกนะคะ รับน้ำหนักนะคะ ได้มากสูงสุดถึง 120 กิโลกรัมนะคะ และก็ยังสามารถปรับความสูงของเบาะนะคะ ให้เหมาะสมกับความสูงของแต่ละคนได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เมื่อเปิดตัวเบาะขึ้นนะคะ ก็จะเจอกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ 36 โวลต์ 5.6 แอมแปร์นะคะ มาพร้อมกับหูจับที่สามารถจับได้ถนัดมือนะคะ เราสามารถนำตัวแบตเตอรี่อันนี้นะคะ ไปชาร์จนอกตัวรถได้นะคะ แค่หมุนล็อกด้วยกุญแจนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ด้านหลังของจักรยานนะคะ เขาจะทำที่ซ้อนมาให้เราด้วยนะคะ เราสามารถที่จะซ้อนเพื่อนไปจักรยานเที่ยวเล่นได้เลยค่ะ และตัวมอเตอร์ทรงพลัง 250 วัตต์ของตัว DYU C6 Pro นะคะ ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง 45 กิโลเมตรนะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระยะเวลาในการชาร์จนะคะ จะอยู่ที่ 7 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าหากเรานะคะใช้โหมดบิดคันเร่งนะคะ ผสมผสานกับโหมดช่วยปั่นนะคะ ระยะทางก็จะยืดขึ้นถึง 70 กิโลเมตรเลยนะคะ เป็นการบิดบวกปั่นนะคะ สามารถที่จะปั่นข้ามจังหวัดได้เลยนะคะ และถ้าเกิดจะปั่นทางไกลนะคะ ก็หายห่วงเลยเพราะว่าตัวยางเป็นยางแบบมียางในนะคะ 26 นิ้ว ช่วยเพิ่มสมดุลนะคะ ระหว่างความเร็วและก็ความนุ่มนะคะ มาตรฐาน IP54 นะคะ จักรยานไฟฟ้าตัว DYU C6 Pro ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาอย่างลงตัวนะคะ ในแง่รูปลักษณ์นะคะ ความสบายในการขับขี่นะคะ แล้วก็ความทนทาน เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองนะคะ ปั่นออกกำลังกายเบาๆ หรือแม้กระทั่งการขับไปทำงานนะคะ ระยะทางกลางๆ ก็สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ความมั่นใจนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ จักรยานไฟฟ้า DYU C6 Pro นะคะเขารับประกันถึง 3 ปีเลยนะคะ โครงสร้าง 3 ปีนะคะ มอเตอร์ 1 ปี แล้วก็แบตเตอรี่อีก 1 ปีนะคะ ระบบเกียร์อีก 3 เดือนนะคะ เขามาในราคา 29,900 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับปิ่นบอกเลยนะคะว่าเขาได้รวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน จึงเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ ที่โดดเด่นในด้านความสมดุลความสวยงาม ความแข็งแรง และก็ความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานของเขานะคะ เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไว้ทำงานผู้สูงอายุนะคะ ที่อยากได้จักรยานไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าเป็นจักรยานที่ใครได้ลองใช้นะคะ จะต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ปิ่นก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอดใจไม่ไหวอยากได้แล้วนะคะ ก็กดที่ตะกร้า YouTube นี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ปิ่นก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ ปิ่นขอตัวไปปั่นจักรยานก่อนนะคะบ๊ายบาย